ถามว่า
ค่ะ
ว่าเราคนไทยไหมคนไทย
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยว
คนไทย
นะคะนะจ๊ะ
บอกมีมีแฟนยังมีนี่ไงแฟนผม
ใคร
ไอ้เจ้าเท่าแก่ร้านทองที่เราลืมมาเล่นกับเราเมื่อวาน
อ้วนๆมาเดินถึงมาจิ้มจิ้มลูกชิ้นพี่เจน
เออ เจ้าของร้านทองนั่นแหละเสียงโทรมาเหมือนเพิ่งยังไม่ตื่นจากที่นอน
ตื่นแล้วทักหาผมตื่นโทรหาผมตั้งสองสาย
เสียงเรือเรือ
ใครโทร
เลย
พี่เต้ย
ใช่
ขอตะเกียบกับซ้อน
พามาเที่ยวจ้าพามาเที่ยวห้าง
ร้านฝุ่นเนี่ยหลาย ครับท่านบอล
ครับเฟอร์นิเจอร์สวยมากค่ะ
ครับ ครับครับครับดูแลสุขภาพดีๆได้ได้
เออ เนี่ยสวยมากเลยอะ
ครับครับครับ
เออหกพันเก่าเฉพาะเตียงนี่
โอ้ยแล้วก็
เฮ้ยนี่นอนคนเดียวนี่
ซอยโรงงานเราอะซอยที่ทำงานเก่าเรา
อันนี้เหรอสามพันห้า
ยี่สิบกว่าคนแล้ว
อ๋อ
ซอยเราเลย ไปสอบประชาไปตรวจคุณไก่พี่กีไปตรวจแล้ว
เป็นหมดเลยเหรอในซอยนั้น
เออแล้วโก้แล้วโก้ตรวจสามครั้งแล้ว
เจอยัง
สามวันตรวจครั้งหนึ่ง
อุ้ยสวยมากเลยอะ
สามวันไม่เจอ
ไม่มันต้องเข้าห้องแลบปะ
ไม่ไม่ โรงงานซอยซอยบริษัทเก่าพี่ไง เป็นยี่สิบกว่าคนแล้ว
เฮ้ยสวยมากเลยอะ
ตอนนั้นอ่ะเป็นหมดเลย
โอ้ยแพรว โอ้ยโต๊ะเครื่องแป้งสวยมากเลยอะ
สวยเนี่ยแค่ อันนี้แค่กระจกอย่างเดียวนะพันเก้านะ
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่แล้วก็บวกกันอีกนะ
คือ พันสองคืออะไรอ่ะ
ฉันอยากได้ห้องแบบนี้อะ เนี่ยห้องในฝันฉันนะเนี่ย
เพราะผมคนเดียว
อุ้ยสวยมากค่ะคุณผู้ชม โอ้ยงามค่ะพี่น้องเลยพามาเบิ่งซื่อๆค่ะว่ามีเงินซื้อของเขาดอกจ้า
เนี่ยเย็นห้อง เย็นห้องก็แบบนี้ แล้วอยากมีโมเมนต์แบบนี้ไหม
หืม <laughs> โอ้ยอันนี้โล่งห้องนั้นน่ะสวยกว่านะ อันนี้แบบผู้ชายไงแมนๆเนาะ
ใหญ่มากก็ไม่น่าอยู่นะห้องถ้าพอดีพอดีมันมันแต่งน่าอยู่เหมือนเหมือนเหมือนห้องญี่ปุ่น
สวย จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อพาชมสินค้าจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ